กราบสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้แม่บัวเพิ่นมีความฝันพอเที่ยงเลยอยากเอาบางแพงปันให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับผมเนาะแม่บัวว่าฝันได้เลข3โตวตรงๆเลยครับท่านผู้ชม ท่านใดสนใจก็เอาสมุดปากกามาเตรียมไว้แต่จดเบิ่งเนาะครับผมเนาะเดี๋ยวไปฟังเรื่องเล่าวกับ พ่อเทืองกับแม่บัวได้พร้อมๆกันก่อนจะไปชมคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพ่อเทือง Channel ด้วยนะครับผมเนาะเพื่อเป็นกำลังใจคนทำคลิปไปครับท่านผู้ชมไปเบิ่งพร้อมๆกันเลยครับผมกราบสวัสดีครับแม่บัวกราบสวัสดีครับ โอ้จนกลาง week เนาะตามจริงฝันแต่ต้น week ได้ฝันบ่
ฝันอยู่บ่ได้นั่น
โอ้แม่บัวเป็นคนฝันดีคักเนาะ
ฝันต่อวีกอยู่แต่ว่าบ่ได้บอกพ่อเทือง
บ่ได้บอก
บ่ได้บอก
แต่ว่าฝันใดฝันเมื่อคืนนี่บ่ที่ว่าฝันว่าฝันอีหยัง
ฝันนั่นว่าไปได้ไปขัวบ่หอย
ฝันว่าไปควบหอย
ขัวบ่หอยแม่นคือสิแม่นเจ้าที่บ่จักดอก
เป็นหยังบัดนี้
เป็นงูแหม งูบักใหญ่สองโต ขัวไปขัวไปโศกไปโศกไปไปก็ไม่ใหญ่ล่ะโศกไปโศกมาไปเห็นกระปิดห่าง
เออ
กระปิดห่างนี่คือว่ามันมีบักหอยอยู่หันแม่นบ่ล่ะน้ำมันก็ส้นอยู่หันแม่นบ่ล่ะ
ผิดห่างมันจมอยู่ในหน้านั่น
กระปิดห่างมันจมอยู่ในน้ำมันก็แห้งมัน
โอ้
แห้งแม่บัวก็เอาเสียมน่ะไปโศกไปเขี่ยออกว่าซั่นซะ เขี่ยออกแล้วมันเป็นโพรงบักใหญ่หนึ่งอยู่หัน เห็นงูผัวกับเมียอยู่หันโตบักใหญ่
เอา งูจับกับผัวเมีย
เอาก็สิเป็นผัวเมียตัวเนาะงูสองโต
มันอยู่นำกันสองตัววันซะ
สองโตก็ครอบครัวเพิ่นล่ะก็มีลูกพร้อม
โอ้มีลูกมีเต้าพร้อมงูนั่น
มีลูกมีเต้าแม่นมีครอบครัวเพิ่นน่ะล่ะอยู่ในหัน
อืม
มันก็ขัวไปขัวมาไป เอาก็เอาเสียมน่ะไป คิด กระปีดเพิ่นนั่นขึ้น ก็เห็นถ้ำอยู่ในหันถ้ำบักใหญ่หนึ่ง มันถ้ำมันแม่บัวเสียมือไปโจกบัดนี้
ที่จกทำนั่น
ก็สิโจกถ้ำเนี่ยว่ามันไม่มีกบบ่อยในหันว่าซั่น
เออ
ก็เลยไปหาก็เลยเอามือโจกลงทั้งสองเลยมันก็พูขึ้นมาเลยทั้งสองตัว
งูใหญ่นั่น
งูใหญ่
โอ้
ตาแดงยึงคืงอยู่ปากกระแดง
ว่า บอกแต่ยานแท้
พึ่ง จังซี่ล่ะมันพึ่งข้อพึ่งทั้งสองตัวเกี่ยวกันนี่ได้พึ่งจังซี่
โอ้
ย่านแล้วแลน
ค่ะ
มันลูกมันนั่น ลูกเพิ่นน่ะล่ะคือสิแม่นเพิ่นตัวเนาะ คือสิแม่นงูเจ้าที่เจ้าทางผู้จักเหรอวะ
แมน แมน
แลนกัดแม่บัวแม่บัวกะ ทั้งแลนทั้งไห้ทั้งคอดกระตา เสียม
ทั้งแล่นทั้งไห้ทั้งย้าน
ทั้งไห้ทั้งแลนทั้งไห้ทั้งยันมันก็แลนมากัดโทษเด้อ กัดหัวโปรตีนแม่บัวนี่ล่ะกับสุนน่อง
กัดใส่หัวปตีนเลย
แม่นกัดหัวโปรตีนกับสุนน่องนี่
โอ
เลือดไหล้ ว่าซั่น
โอ้ งูน้อยนั่นบอกกัดหรืองูใหญ่
งูน้อยน่ะล่ะงูน้อยน่ะแล่นมากัดนั่นลูกเพิ่นน่ะล่ะ
โอ้
แล่นมากัดบ่ให้ไปใกล้กันนั่นล่ะ ไปเฮ็ดเพิ่นเพิ่นก็สิญาติเพิ่นก็สิอิหยังแหละเนาะ
ไม่
มาเฮ็ดหยัง
ค่ะ
มันครอบครัวกูเพิ่นก็สิว่าแหละแม่นบ่ล่ะคันเป็นคน
เออ
มันก็แล่นแล้ว ได้ก็เสียมก็แบกกระตากลับโง่มาหาเพิ่นอีกคือเก่า
แน่ยังงูกลับมาอีกอยู่
เออ หลงทางเด้ หลงทางเกี่ยวไปเกี่ยวมาสิออกนะมันออกบ่ได้
ออกบ่ได้
เออ
มันออกบ่ได้ก็เลยกลับมาหาเพิ่นคือเก่า กลับมามาขอโทษเพิ่นแล้วมาไหว้
อืม
เพิ่นล
ยกหัวขึ้นใส่
ยกข้อใส่เบี้ยขึ้นบัก
อันพ่อกับแม่เพิ่นนั่น
แม่นพ่อกับแม่เพิ่นนั่น
โอ้ย
สีดำขึ้นหึมอยู่
ค่ะ
งูน่ะ เป็นคืองูใหญ่งูอีหยังเนี้ยก็
ยกหัวใส่ก็สิงูเห่าเท่านั้นแหล้วเนาะ
งูเจ้าที่เจ้าทางงูใหญ่
งูเจ้าที่เจ้าทางแล้วสิไปเฮ็ดของเพิ่นเนาะ
ค่ะ
โอ้ยก็ว่ามันบ่มีนั่นแหล้วก็ ว่ามันมีบักหอยก็เลยไปเคลียร์แม่นบ่ล่ะ
ค่ะ
เคลียร์เฮ็ดจั่งใดอันหลุมบักใหญ่นึงว่ามันมีกบบ่อีหั้นก็ล้วงมือออกลงไปจก
เอาตัวเลขมันจะใส่บัดนี้
มือขึ้นเลย ตัวเลขมันบ่
มันจะมีตัวเลข
ตัวเลขจักสิตีว่าจั่งใดเนาะ
เพิ่นบอกเลขนำสมบ่หรือว่าตีให้ตีเอา
ตีเอาบ่
ตีเอาตัวแต่ว่า ฝันเมื่อวานนี่ก็ฝันเอาฝันต่องวดโอ้ต่อนั่นมา เมื่อคืนมาฝันอีก เมื่อวานนี่ฝันเนาะ ฝันว่าขึ้นไปเทิงภูพุ่นล่ะไปวัดป่าหาพระอาจารย์พุ่นล่ะ ไปเก็บขยะบัดนี้ขยะเต็มรถคันนี่ล่ะ
อืม
คันรถบ่เทื่องนี่แก่ลงมาขาย
ห่วย
เพิ่นว่า ขายเดี๋ยวเพิ่นให้เท่าใดฮู้อยู่บ่
ให้หลายปานใด
105 บาท โอ้
ขยะเต็มรถนั่น
ยขยะเต็มรถคือให้หน่อยแท้ว่าซั่นแม่บัวว่า
อืม
มันก็ได้เท่านั้นล่ะยายเพิ่นว่ามันเบากระดาษเจ้าน่ะเพิ่นว่า
โอ
กระดาษเจ้ามันเบาได้นี่เพิ่นว่าสร้างมันบ่ได้หลายได้นี่เพิ่นว่า
้ ได้105 บาท
เออได้105 บาทก็เอาเถาะเพิ่นว่า
150
หนึ่งโอนหนึ่งเพิ่นว่าพอได้ซื้อกับข้าวกับน้ำว่าซั่นเพิ่นว่าโอ้ยซื้อมันก็บ่พอหรอกคาบหนึงบ่แม่นน้อยๆบาทก็เลยว่านะ
105
ให้อีก
105 บาท <chuckles>
เออ ให้อีกบ่ได้บ่โอ้ย มันก็บ่ได้น้ำหนักแล้วมันโล5 บาท6 บาทหนึ่งเพิ่นว่า
เออ
กิโลละ5 บาท6 บาทแค่นั้นกระดาษมันบ่ได้หลายดอกเพิ่นว่า
ไปเถียงเอาน้ำเพิ่นน้ำเข้าเจ้าอยู่
ไป ยังไปเถียงกันนำเพิ่นอยู่
แต่ว่าการสรุปแล้วเพิ่นให้อีกบ่บัดนี้
บ่ให้
ก็ให้แค่105 บาท
เออให้แค่105 บาทล่ะเต็ม
105นั่นละ
เออเต็มรถอายะนั่น
เออว้ายมันอยู่ในทะเบียนรถอีดีได้ล่ะ105นั่น
ทะเบียนรถบ่
มีเบิดทั้ง 3ตัวได้5910
นี่สิเป็นทะเบียนรถบ่พ่อเทือง
บ่แล้วก็เพิ่นบอกมาแล้วเนาะ105ก็105ตัวเนาะแ
เอามัน
เออ
ต่มันอยู่ในทะเบียนรถว่ามันมีไว้ทั้งตัวว่าซั่นดอก
บ่
ว่าเที่ยงว่ามีไว้สู่ตัวเพราะว่าทะเบียนรถมัน5910แต่ว่าเพิ่นบอกว่าให้แค่105 บาทมันก็มีวัตถุตัวอีดีเนาะแต่มันบ่ได้เรียงกันซื่อๆแม่นก็ตัวเพิ่นบอกกันเนาะ
ค่ะ เฮาก็เอาตัวเพิ่นบอกนี่แหละเนาะ
ตัวเขียวแขนๆนั่นล่ะเอาไปโหลด
105
เออเพิ่นบอกมาเพราะอย่างนี้สิไปเอาทะเบียนรถอยู่
105
เอาบัดนี้งูเด้แม่บัว
ตีบ่เป็นเด้องูน่ะงูมันสิเฮ็ดจั่งใดงูมันก็เป็นจะเป็นเก้าเท่านั้นแหล้วสองตัวก็จั่งใด92หรืออิหยังนี่ล่ะ
งูนี่สิตีเป็นตัวใด
งู
921บ่หรือเก้า 71
งูจักสิแปลว่าอีหยังเขาแปลว่าหยังล่ะงู
จังว่า
คันงูน้อยเขาว่าแปลเป็น7บ่งูใหญ่แปลเป็น8บ่จังซี่บ่ได้ยินเขาเจ้าว่า ยิน82จังซี่บ่ เอาหรือจังใดก็บ่ฮู้จักเนาะ
ให้ FC เพิ่นตีเอาแม่บัวตีบ่นั่นดอก
แม่นพอเที่ยงก็แปลบ่ได้บ่เป็นคือกันงู
งูก็จะตีหยังก็ตีเอา
แม่น
เพราะว่าแม่บัวก็ได้แต่
แต่ว่าคือที่หลักๆก็คือได้อยู่แล้วล่ะ105ว่าเพิ่นให้ซ้ำนั่นเพิ่นว่าแซวหลายกว่านั้นก็บ่ได้
เอาหลายกว่านั้น
ขออีกก็บ่ให้ ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของแม่บัวเนาะครับผม105 105แต่เรื่องงูสองตัวนี้พอเที่ยงก็เป็นมินบ่ขอแปลครับท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมลองแปลเบิ่งเนาะครับผมเนาะว่างูสองตัวสิเป็นเลขตัวใด แต่ว่าที่แน่ๆเพิ่นก็ให้มาละครับคือ105เลขได้ยินแบบชัดเจนเลย คือแม่บัวไปเถียงเอาสิว่าสิเอาอีกกับเพิ่นก็บ่ให้ครับท่านผู้ชม ก็แสดงว่าจะเป็น105ถ้าท่านใดบ่มัก3ตัวก็ตัดเล่นเอาเนาะครับผมเนาะ5005 5115หรือว่า1001เอาสุดท้ายนี่ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานกับตัวเลขของแม่บัว3ตัวตรงๆ2ตัวจังๆเนาะครับผมเนาะก็ให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีโชคหมานกันทุกคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ